โอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Mini World อีกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้นะเราก็จะได้ลงเหมืองแบบจริงๆจังๆแล้วสักทีนะก็คือคลิปที่แล้วนี่คือเราไปปล้นหมู่บ้านมาใช่ไหม แล้วก็คลิปนี้นะเราจะทำการลงเหมืองแบบจริงๆจังๆจากที่คลิปที่แล้วเราได้ไปอ่า
จังแล้วทุกคน
ไปขุดเป็นเหมืองมานะไปขุดเจอเหมืองมาข้างล่างตรงนี้เลยแล้ววันนี้นะเราก็จะไปทำการตะลุยเหมืองกัน ลงเหมืองกันลงเหมืองกัน นี่มาถึงก็ขอ จัดการจัดการหน่อย โอเคฮะไปไปลงเหมืองกันดีกว่า โอ้โหนี่มันยืนรอเราข้างหน้าแล้วนะ มามา มีเยอะแบบนี้ชอบมาเลย ได้เวลาใช้ดาวให้เปลืองแล้วนะครับทุกคนโอ้โหแล้ว แร่เยอะด้วย มามามา อือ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 เรียบร้อยฮะตายหมดอุ้ยอุ้ย มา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 อือตายไป อุ้ยเล็ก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  ตอนนี้โหยหาเหล็กอย่างมาก โหยหาเหล็กมากๆปุ๊บเก็บมาให้หมด ตอนนี้เจอแร่อะไรก็ขุดหมดนะฮะสำคัญหมดตอนนี้ เรายังไม่รวยเท่าไหร่ต้องเก็บมาให้หมด ปุ๊บโอเค แล้วก็อันนี้เป็น แร่อะไรไม่รู้ เก็บมาก่อน เป็น หินมาลาไคต์ คืออะไรไม่รู้เก็บมา อันนี้เป็นรูนนะครับ เอาไว้คล้ายๆ enchant เอาไว้คล้ายๆ enchant นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไว้นะฮะอุ้ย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 อือหืออือหือ อือ เกือบแล้วเกือบแล้ว ปุ๊บ ตีเสร็จนี้เตรียมสู้ได้เลยอุ้ยตีไม่โดนเมื่อกี้ โอเคฮะอันนี้ไม่มีโชคดีไป อันนี้ก็เป็นหินรูนนะ เฮ้ย อ่าไม่มีแล้วถือว่าเราโชคดี อ่ะอันนี้ก็รูนหินรูนเหมือนกัน อุ้ยอุ้ย เยอะเยอะเยอะไหนนี่ไง โอเคฮะอุ้ยตัวนี้เป็นเหมือนห้องอะไรสักอย่างนะขอขุดแร่ก่อน ขอขุดแร่ก่อนแป๊บนึง โอเคฮะ ไม่น่าจะมีตัวอะไรนะไหนดูดิมีอะไรให้เราบ้าง หินเหล็กไฟไม่รู้ว่ามาทำอะไรอันนี้สถานีอวกาศ แล้วก็เป็นหนังอ่อนเก็บมาให้หมดอุ้ยอันนี้เหล็กแล้วก็หมากฝรั่ง เก็บมาให้หมดฮะตอนนี้สำคัญหมด อุ้ยโอ้โหของเราจะเต็มตัวแล้ววะขออุ้ยโอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่หันกลับมานี่ไม่เห็นเลยนะว่ามีเหล็กอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยวผมขอฝากของไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาเอานะเพื่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา อยู่ใกล้ๆเองเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย อันนี้เราก็เอาไปรวม โอเคฮะทำตัวให้โล่งๆเข้าไว้ ตรงนี้มีเหล็กอยู่อันนึง โอเค อุ้ยนึกว่าจะมีอันเดียวซะแล้ว มีอันโอ้โหอันสุดท้ายแล้ว อุ้ยมันมาโอ้โหตัวไฟด้วยผมไม่ชอบเลยตัวไฟอุ้ยข้างบนมีเฮ้ยซิกแซกนะวิ่งซิกแซกเอออุ้ยโอ้โหยังโดนอีก โอ้โหตายเลย ไม่เป็นไรฮะใช้ดาวไป มามาให้หมดไอ้พวกเนี้ยซิกแซกวิ่งซิกแซกเออไม่โดน นี่ไง นะฮะทอนเรามีเยอะปักไปอันไหนดีขวาและซ้ายดีไปทางซ้ายก่อนโอ้โห หินรูนเต็มเลยเก็บไปฮะเดี๋ยวเราต้องได้ใช้แน่ๆสักวันหนึ่ง อุ้ย โอ้โหโดนตีอีกแล้ว โอเคผมก็ได้ขุดพวกฝั่งซ้ายมาหมดแล้วนะแล้วก็เดินทางไปฝั่งขวากันดีกว่ามาดูที่ฝั่งขวาจะมีอะไรให้เราบ้างเนี่ย โอ้โหมีแต่ถ่านนะ ถ่านเต็มเลยอุ้ยข้างหน้ามีเหล็กปุ๊บ มุ่งหน้าหาเหล็กฮะตอนนี้ต้องการเหล็กอย่างมาก โอเคหมดแล้วอย่าบอกนะว่าทางตันน่ะ เดี๋ยวลองขุดดูก่อนดีกว่าเผื่อมันจะมีทางให้เรานะ อย่าตันเลยเพื่อนขอร้อง ผมว่าเราลองขุดขึ้นไปข้างบนดูบ้างดีกว่าเผื่อจะเจอนะ ขอร้องเถอะยังไม่อยาก หยุดแค่นี้อยากได้แร่มาก่อนอุ้ยนี่ไงทุกคน ใช่ไหมปุ๊บ อ๋อนี่ไงเป็นทางเลย ถือว่าโชคดีนะที่เราได้ยินเสียง พวกซอมบี้นะ ปุ๊บ โอเค ตรงนี้เป็น ทองแดงนะฮะ โอ้เหมือนข้างหน้าจะเป็นทางไกลเลยนะ ทางแยกให้ด้วย เราไปตรงไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ปุ๊บ เอ๊ะ มีเสียงอยู่ใกล้ๆแล้วนั้นจะได้เหล็กเยอะพอตัวเลยนะวันนี้เนี่ย ไม่ทำไมเสียงมันใกล้จังอะ อยู่ตรงนี้เหรอ ไหนขอลองขุดไปดูซิ ไม่มีนี่เสียงมาจากไหน น่าจะพังแล้วนะที่ขุดเราเนี่ย โอเคไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ อ่ะ มีน้ำอีกปุ๊บ ได้อาหารมากินเลย เราได้เนื้อมาบ้างไหมเนี่ยไม่ได้เลย ขุดไปฮะหินลูน โอ้โหพังเรียบร้อย อุ้ยอืออือ ตายหมดฮะเรียบร้อย ผมจะตายแล้วไม่มีอาหารด้วย อุ้ยมันอยู่ตรงนี้ ขออาหารหน่อยเพื่อน มาฮะอุ้ยซิกแซกซิกแซกเอื้อ <laughs> เหลือแปดเอาละฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไม่มีโอ้โหมันไม่ตัวนี้ไม่มีเนื้อให้นะ อุ้ย ขอขุดถ่านหน่อยขอขุดถ่านหน่อย ขุดมาให้หมดฮะขุดมาให้หมด ผมว่ามันต้องมีทางไปต่อเอ้ย แต่ว่าไปทางไหนนี่ดิ ผมว่าน่าจะต้องไปทางนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราลองนี่นี่นี่เสียงใกล้ๆเลย เสียงมาตรงนี้ไหม ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราลองขุดไปแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ขุดเป็นทางเดียวดีกว่า มันต้องมีทางให้เราแหละ อุ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โดนตีโดนตี มา ยังไงก็จะตายอยู่แล้ว อุ้ยโอ้โห อือ อือตายไปโอ้โห ของเราพังเลยทุกคนไม่เป็นไรฮะ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึง ข้างบนเรียบร้อยแล้วเราก็ กำลังสู้โอ้โหขึ้นมาแล้วก็คือโดนตีเลยเยอะมาก อุ๊ยโอ้โห ไม่เป็นไรมีดาวเยอะใช้ไปเลย โอ้โห มามามาให้หมดไอ้พวกเนี้ย อือ อือ ตายเรียบร้อย อุ๊ยไก่ ไก่ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เราได้ อุ้ยลืม ผมลืมไปหยิบมานี่ ขอกลับไปหยิบของแป๊บนึง โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายของอะไรขึ้นมาเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะ แล้วตอนนี้เห็นไหมฮะที่ผมในมือที่ผมถือเนี่ย มันคือ อ่า กระสุนของหนังสติ๊กนั่นเองนะครับผม ซึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราจะฆ่าบอสเจ้าตัวหนอนทรายกันนะครับ โดยผมจะใช้ในหนังสติ๊กในการฆ่ามันเลย ก็น่าจะยิงนานอยู่ผมเตรียมลูกกระสุนไว้เยอะเลยฮะบอกเลย ก็วันนี้เราจะต้องฆ่ามันให้ได้นะทุกคน แล้วก็ผมได้ย้ายของอะไรมาไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะ นี่ก็เราได้เหล็กมา สิบหก อันมั้งเท่าที่ผมจำได้ใช่ไหมอ๋อเราได้มาสิบแปดอันนะฮะ แล้วก็ได้ทองแดงมาอีกเท่าไหร่ เราได้ทองแดงมาหนึ่งกองกับอีกสี่อันเลยทุกคน โอ้โห เปิดมาก็ฝนตกเลย ไม่เป็นไร นี่ผมได้ทำฐานรอไว้แล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ตุ๊บ นี่ฮะฐานเรา เอาไว้ยืนรอเพื่อให้เจ้าตัวหนอนทรายมันเกิดนะทุกคนไป ตัดไปตอนที่มันเกิดเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้บอสหนอนทรายก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมเตรียมกระสุนไว้ทั้งหมด สิบกองเลยนะทุกคน โอ้โห มาดูกันว่าจะต้อง <laughs> ใช้ทั้งหมดกี่อันเนี่ย โอ้โห น่าจะยาวเลยนะทุกคน แล้วอยู่ตรงนี้นะ มันยิงเราไม่โดนนะ แล้วก็ยิงมันได้เรื่อยๆเลย นี่พายุทรายเริ่มมาแล้ว เราก็ไม่โดนนะ เพราะว่าเรายืนอยู่ตรงนอกเขตทะเลทรายนะ เล็งที่หัวไปฮะ เพื่อที่จะได้แรงที่สุดนะครับทุกคน ก็ลดทีละนิดทีละนิดทีละนิด โอ้โห สู้ สู้ชีวิตมากเลยเรา ไม่เป็นไรฮะ เพื่อเลเวลเราทำได้ ไป ไปเรื่อยๆฮะ ปล่อยยาวไปเลยแล้วกัน
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้บอสหนอนทราย อุ้ย <laughs> ตาย ตอนนี้บอสหนอนทรายนะครับ ก็จะตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ้ย เฮ้ย โอ้โห มันขยับมาใกล้แล้ว ออกไป อย่ามายุ่ง <laughs> เฮ้ย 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 มันลงน้ำ มันลงน้ำ โอ้ย ทุกคน เราได้เลเวลมาเยอะมากเลยนะทุกคน ดูสิ ตอนแรกผมมี ยี่สิบสาม ตอนนี้ขึ้นมา หกสิบเจ็ด ก็ได้มา สี่สิบสาม เวลนะ โอ้โห ได้เยอะมาก แล้วก็เราได้ปืนนี่ นี่จะเป็นของตอบแทนนะ ในการฆ่าบอสหนอนทรายนะทุกคน ปืนนี้บอกเลยนะว่าเทพ เทพแหละ <laughs> แต่ว่ามันพังยากมากเลยนะทุกคน ถือว่าวันนี้เราก็ประสบผลความสำเร็จนะครับ อาริก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมในวันนี้นะ ก็ ใน อี พี นี้เราก็ได้บรรลุเป้าหมายสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการฆ่าบอสหนอนทรายแล้วก็ ลงถ้ำวันนี้เราก็ได้แร่มาด้วยนะ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะไปลงนอกรอบเอา โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม
お前はもう
บ๊ายบาย
死んでいる。